สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้Dalik channel กับแดนเจอร์จะพาเพื่อนๆไปชมคลอง 15 นะคะ ไปซื้อต้นไม้ ไปดูเลยค่ะว่าคลอง 15 ตอนนี้เลาะคลองระพีพัฒน์ไปนะคะ ตามแนวไปเลยค่ะ ถ้ามาจากสระบุรี ก็เลาะคลองระพีพัฒน์ไปสะดวกดีนะคะ มีโชเฟอร์ สบายมากเลยค่ะ ระพีพัฒน์เลาะคลองไปเลยค่ะ เพื่อไปคลอง 15 นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หนองแคนะ ตลาดหนองแค เลาะคลองระพีพัฒน์นะคะ ถนนหนทางสะดวก ตอนนี้เราก็มาทะลุ ทางคลอง 13 ที่ขวาจะไปรังสิต ซ้ายจะไปนครนายก ตรงไปอำเภอลำลูกกา นี่ มาทะลุตรงนี้เลยคลอง 13 เนี่ยคลอง 13 นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเป็นคลอง 15 ที่ขายต้นไม้กันเนาะ ตรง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  ส่วนมากที่นี่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ มาซื้อแล้วก็เอาไปขายกัน คลอง 15 แล้ว แล้วเราก็จะดูต้นหมากเหลืองเนาะ เราจะเอาต้นไม่สูงเท่าไหร่นะวันนี้ กวักมรกตเขียวมีโชคมีลาภนะคะ ถ้ามีไว้ที่บ้าน ให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆเลยนะคะต้นไม้มงคลมากมายเลยค่ะบอกไม่ถูกเลยมันมีหลายชื่อหลายพันธุ์นะคะ มรกตดำต้นละ80 บาท เห็นสวยๆอย่าง นี้แล้วว้าว
I don't know, they must have the sun no have, I don't know.
มากเลยค่ะ
You must ask people. We same that no sun.
เออ เฟิร์นอะไรเนี่ยสวยจัง อ๋อแสงจันทรา50 บาท สน เกลวิเลีย350บารมีเศรษฐี นี่ต้นอย่างนี้บารมีเศรษฐี เฟิร์นสบายนาง สวย นี่อะไรใบแปลกๆดีนะ เนี่ย โอ้ใบมันแข็งด้วย ไม่เคยเห็นเลย ทั้งหมด530คลอง15